สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะในวันนี้นะครับผมเราไม่ได้อยู่ในเกม mod ใดๆนะฮะ เราอยู่กันในเกมปกติเลยนะฮะ ซึ่งวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Pylon LE นะฮะ <coughs> เราอยู่กับคุณอะแบดไทม์นะอุ้ยขออภัยนะ <laughs> มือปัดไปโดนไมค์นะเมื่อกี้ อะแบดไทม์นะเล่นเป็น Protoss สีแดงนะอยู่ฝั่งขวาล่างนะครับส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะคุณเบบี้มารีนนะฮะ อยู่ฝั่งซ้ายบนนะหลายๆคนอาจจะคุ้นชื่อกันดีนะฮะเบบี้มารีนนะฮะ <laughs> ก็เป็นผู้เล่นฝีมือดีนั่นแหละฮะ ดีไม่ดีก็ลองคิดดูนะฮะอยู่ในลีก Master ด้วยกันทั้งคู่นะฮะMaster เจอกับ Master นะครับผม โอเคหลังจากที่ดูเกม mod กันมาหลายเกมนะฮะสำหรับ StarCraft 2 นะเราก็กลับมาดูเกมปกติกันนะฮะ ว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะมาดูกันนะฮะ เอ๊ะตรงนี้ unit ข้ามไปได้แต่ว่าวางสิ่งก่อสร้างได้หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะ อาจจะวางได้ก็ได้ละมั้ง <laughs> แต่ที่แน่ๆนะฝั่งสีแดงส่ง probe เข้าไป scout แล้วนะครับผมเจอฝั่งสีน้ำเงินลง barrack อยู่นะฮะอย่างสบายใจนะฮะ จังหวะนี้สีน้ำเงินดึง SCV มาจิ้มนะฮะ จะได้ไม่เอ่ยฝั่งสีแดงไหลมาตรงนี้โดนไปทีนึงนะอุ้ยตรงนี้มีเศษแก้วแตกด้วยนะเนี่ยเอ้ยมีรูนะฮะไม่ใช่เศษเป็นรู ละมั้งถ้าผมจำเอ้ยถ้าผมดูไม่ผิดนะ โอเคฝั่งสีแดงมีการ อ้อมม้วนตัวเลี้ยวหลบจุกหลบนะแล้วก็ไหลเข้ามาอีกรอบนะในขณะเดียวกันนะเขาก็ลง base 2แล้วด้วยนะ ฝั่งสีแดงนะแบดไทม์นะมีการมาลง gateway ตรงนี้นะฮะโอ้โหปิดทางขึ้นของ Reaper เรียบร้อยละมั้งไหมน่าจะใช่นะ Reaper ไม่น่าจะแทรกตัวผ่านรูนี้ได้นะเนี่ย Cybernetic Core โอเค นานๆทีได้เห็นคนสร้าง สิ่งก่อสร้างปิดทางขึ้น Reaper นะฮะ เพราะว่าถ้าเป็นลีกแบบ ลีก Diamond อย่างเงี้ย นะฮะ Diamond Gold อะไรพวกนี้ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยชอบทำกันนะ Diamond Platinum Gold นะฮะถ้าเป็นพวก Master หรือว่า Grandmaster นี่ก็คืออาจจะไม่ปิดแบบมิดปิดหรือทุยลิ้นพันกันขออภัยนะ <laughs> อาจจะไม่ใช่แบบปิดมิดอย่างนี้นะแต่ว่าที่แน่ๆก็คือ ถ้าเป็น Protoss เนี่ยก็จะชอบวาง pylon ตรงนี้นะเปิด map ไว้นะ ส่วนตรงนี้ไว้ฮะ barrack เสร็จปั๊บลง reactor ต่อนะแล้วก็เป็น factory นะแต่ฝั่งสีน้ำเงินเขาไม่ได้เล่น Reaper นะใช่ไหมอ๋อมีอยู่นะโอเคมาแล้ว ไม่เห็นนะขออภัยนะเมื่อกี้แต่ที่แน่ๆ Reaper นี่คือโดดขึ้นมาบนนี้ไม่ได้แน่ๆนะ Forge มาแล้ว Research โอ้โห บวก1เกราะก่อนเลยนะ ไม่ใช่ Research สิ ต้องใช้คำว่าอัปเกรดนะฮะ บวก1เกราะให้กับ unit ภาคพื้นดินนะฮะ น่าสนใจนะครับ ปกติในการขึ้นอัปเกรดเนี่ยเขาจะไม่ขึ้นเร็วขนาดนี้นะ <laughs> ตรงนี้ Research Warp Gate ก็กำลังมานะตามศูนย์นะครับ ส่วนตรงนี้ base 2ของฝั่งสีน้ำเงินก็กำลังมานะ โอ้ มีการวาง บังเกอร์ไว้ด้วยนะ ข้างในนี้ก็มีนาวิกโยธินประจำการอยู่หนึ่งนายนะฮะ marine นะ ภาษาไทยใช้คำว่านาวิกโยธินนะ ชื่อยาวๆนะ เรียกสั้นๆว่านาวิกก็ได้นะ โอเค ลง supply ตรงนี้อีกที่หนึ่งแล้วตรงนี้ว่ายังไงครับ Gateway Gateway Twilight Council เดี๋ยวนะ ฝั่งสีแดงคุณ wall บ้านนะฮะ อ๋อ มีรูอยู่ โอเค แต่ว่าใช้ Twilight Council มา wall นี่ ถือว่าแปลกอยู่นะ ไม่ค่อยได้เห็นนะ แต่ยังไงก็ตามนะ ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงิน มี Hellion มาแล้วนะ Hellion Reaper นะ กองทัพที่เหมาะสำหรับการ harass แล้วก็ scout นะฮะ ส่วนฝั่งสีแดงก็ส่ง Phoenix ออกไป scout นะฮะ สร้างมาจาก sentry ตัวนี้นะครับ ภาพลวงตานะฝั่งสีแดง เคลื่อนทัพออกแล้วนะ ไปสกัดนะครับ ผม Reaper โดดลงมาตรงนี้ไปสกัดไม่ทันนะ แล้วตรงนี้ว่ายังไงฮะ Hellion Reaper อ้อมมาตรงนี้นะฮะ มาจ้าเอ base 3นะ ฝั่งสีแดง ลง base 3อยู่นะฮะ แล้วตรงนี้ โอ้โห ฝั่งสีน้ำเงิน เปิด Tech Lab แล้ว research เพิ่ม speed ให้กับ Banshee นะ Hyper Flight Rotor มั้ง ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะฮะ ฝั่งสีน้ำเงินเล่น Banshee แล้วนะครับผม ส่งออกไป harass ตัวเก็บแร่ก่อนเลยนะฮะจังหวะนี้ เอ๊ะ เขาไม่ได้ set waypoint ไว้ใช่ปะ บินมาตรงนี้ อ๋อ โอ้โห มาสุดขอบ map อย่างนี้เลยนะ แล้วก็มีการ Research Blink แล้วด้วยนะ ก็ชัดเจนนะว่าฝั่งสีแดงเขาจะเล่น Stalker นะ อาจจะเล่น Stalker เป็นหลักก็ได้นะ Stalker นี่เป็น unit ที่จำเป็นมากๆเลยนะสำหรับกองทัพ Protoss นะ อุ้ย ตรงนี้มีเศษซากอะไรด้วย โอเค เอ๊ะ ดูทรงแล้วน่าจะเป็น Carrier มั้ง เดานะฮะ เดา <laughs> แล้วตรงนี้ว่ายังไง ฝั่งสีแดง Robotic Facility มาแล้วนะฮะ สร้างอะไรครับ Observer นะฮะ โอเค หุ่นยนต์สำรวจ เอาไว้เปิด map เอาไว้ตรวจจับ unit ล่องหนฮะ ส่วนตรงนี้ ตรงนี้อะไรครับ อ้าว Phoenix อ๋อ ภาพลวงตานะ เอามายิงตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินไม่สนใจนะ เพราะว่ารู้นะครับว่าเป็นภาพลวงตานะ มีการย้ายสิ่งก่อสร้างมาแล้วตรงนี้ไว้ครับ Reactor กับ Reactor นะฮะ สองหลัง เอา barrack มาต่อกับ Tech Lab นะฮะ เพื่อทำอะไรสักอย่างนะฮะ แต่ตรงนี้ Research Pack อยู่ไหนอ๋อ อยู่ตรงนี้นะ โอเค ชัดเจนแล้วตรงนี้นั่นไง มาแล้วนะครับ Banshee อีกรอบหนึ่ง ไม่ใช่รอบหนึ่งสิ อันนี้น่าจะรอบแรกมั้ง ที่แน่ๆนะ โอ้โห ได้ไปหลายตัวแล้วนะเนี่ย Probe มีการวาง shield battery ไว้ในแนวแร่ด้วยนะ จะได้เติม shield ให้กับ Probe นะ อย่างน้อย ก็พอไม่ให้มันโดน one shot kill ละมั้งนะ ว่าแต่เลือดเหลือเท่าไหร่เนี่ย เลือดเหลือ4ตัวนี้ก็เหลือโอ้โหตัวนี้เลือดเหลือ3อ่ะโอเคเข้าใจได้นะจังหวะนี้ฝั่งสีแดงว่ายังไงฮะ มี Zealot ด้วยนะเอามาทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะโล่มนุษย์นะฮะเป็นตัวแท้งนะ Zealot เอา Zealot วิ่งเข้าไปประชิดแล้วก็เอา Stalker support ตามนะ ตรงนี้ Immortal กำลังมานะส่วนฝั่งสีน้ำเงินนะครับผมโอ้โห Research Combat Shield กับ Stim Pack นะฮะ ให้กับตัว Marine ชัดเจนนะว่าฝั่งสีน้ำเงินเล่น Bio นะ Bio ผสม Mech นะครับผมมี Siege Tank กับ Widow Mine มา2ตัวนะ แล้วยังไงต่อครับ มี Medivac เข้ามา heal โอเคTactic 3M นั่นเอง Marine Marauder Medivac แล้วก็ support ด้วย Mech นะฮะก็คือ Siege Tank กับ Widow Mine นะ ตรงนี้ ฝั่งสีแดงก็เคลื่อนทัพด้วยนะมี Stalker 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตัวนะจังหวะนี้ยิง Medivac ร่วงไปแล้วเรียบร้อยจังหวะนี้โอ้โหไม่ไหวนะฝั่งสีแดงต้องถอยก่อนนะ แพ้ทางกองทัพแบบนี้นะฮะ Stalker ทั้ง Marauder Marine อาจจะพอสู้ได้อยู่นะแต่ว่า Marauder นี่คือแพ้ทางนะ แล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะเวลา Marauder มันเดินนี่มันมีเอฟเฟกต์ ฝุ่นกระจุยกระจายด้วยเหรอ เฮ้ยตรงนี้สวยงามมากเลย มีประกายระยิบระยับ แล้วยังไงครับเดินให้ดูหน่อยสิอยากเห็น <laughs> อ่ะยังไงก็ตามนะตอนนี้ฝั่งสีแดงโอ้โหอัปเกรด ขึ้นเกราะ tier 2แล้วนะฮะตอนนี้ tier 3กำลังมานะครับเน้นพลังป้องกันนะฮะฝั่งสีแดงนะครับ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินก็ โอเคบวก1เกราะทหารราบกำลังมานะ ยิงอะไรโอ้โห Stalker เข้ามาอีกแล้วนะ โดนยิงไล่ออกไปนะแล้ว Siege Tank เวลามันยิงเนี่ยมันมีอะไรนะ เอฟเฟกต์ รูด้วยฮะ หลุมระเบิด ต้องใช้คำนี้นะ ตรงนี้โอ้ Marauder เดินแล้วมันมีฝุ่นกระจายจริงๆด้วยนะ <laughs> มันจะสื่อให้เห็นว่า Marauder เนี่ยเป็น unit ที่ตัวหนักนะฮะ แต่ที่แน่ๆนะ Widow Mine ขุดหลุมนี่ก็ฝุ่นก็เยอะเหมือนกันนะทำแนวป้องกันแล้วนะฝั่งสีน้ำเงินจังหวะนี้สีน้ำเงินเขาเห็น เซิร์ฟเวอร์ไม่เห็นนะอยู่นอกระยะมองเห็นนะโอเค จังหวะนี้ base 3มาแล้วนะฝั่งสีน้ำเงิน เล่น3 base 3M support Mech support ด้วย Mech นะฮะ Refinery โอ้โหปั๊ม unit ออกมาอย่างเยอะนะฝั่งสีแดงเห็นแล้วนะครับว่าฝั่งตรงข้ามนี่เน้นจำนวนนะฮะ ก็เลยสร้าง Templar Archives ขึ้นมานะฮะแล้วก็ Research Psionic Storm นะเดี๋ยวนะขออนุญาตแป๊บหนึ่งทำไมรู้สึกว่าเสียงมันดังจังเลย Master Volume 8นะฮะเอาลงเหลือสัก5ไป รู้สึกว่าเสียงเพลงดังมากเลยเมื่อกี้ หรือว่าผมจะเอาเสียงเพลงลงด้วยวะ Music อุ้ย 59% เดี๋ยว 50% สิ เคยเล่นอยู่ 50% แล้วทำไมมันไป 59 แสดงว่าตอนนั้นผมน่าจะเบลอละมั้งนะ <laughs> อ่ะ ยังไงก็ตามนะฮะ ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างรอจังหวะสวยๆ งามๆนะฮะ โอ้โห กองทัพคลาสสิกมากเลยนะฝั่งสีน้ำเงิน Psionic Storm กำลังมานะครับผมใกล้จะเสร็จแล้วละมั้งนะเลยครึ่งทางแล้วนะ Chrono Boost ด้วยนิดหน่อยนะ แล้วก็มีการลงโอ้โห1 2 3 4 5 base 5เลยเหรอครับ ฝั่งสีแดง โอ้โห เล่น5 base เลยนะ ชัดเจน5 base อย่างนี้นี่มันน่าจะขึ้น Stargate เลยนะ ยังไม่ขึ้นนะ เล่นทัพบกก่อนนะครับ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินเมื่อกี้ก็สแกนดูนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นอะไรหรือเปล่านะ แต่ที่แน่ๆ Stalker ตัวนี้เลือดเหลือ6โอ้โห ว่าโดนยิงอีกทีหนึ่งน่าจะตายนะมั้ง ไหม คิดว่าน่าจะไม่ damage Siege Tank น่าจะไม่พอนะ ตอนนี้ฝั่งสีแดงโอมาปล่อย Warp Prism ตรงนี้แล้วตรงนี้ก็มี Pylon ด้วยนะฮะ แล้วยังไงต่อนะครับ ตรงนี้วาง Pylon อีกนะ เอ้ยทำไมเขากระจายตัว Pylon เยอะจัง โอ้โห แล้วมีการวาง base ตรงนี้ด้วยนะ base 6นะ base ที่6แล้วเมื่อกี้มีเสียงมอไซค์วิ่งผ่านหน้าบ้านด้วยนะ ถ้าเสียงเข้าไมค์ก็ขออภัยนะครับผม เสียงเครื่องเขาดังมากจริงๆนะ <laughs> ตรงนี้มาแล้วนะครับ base 1 2 3 4 5นะฮะ ตัวเก็บแร่20 ตัว เยอะจัง ใครสแกน ฝั่งสีน้ำเงินสแกนดูตรงนี้ไม่เห็นกองทัพนะฮะ กองทัพอยู่ไหนหมดนะครับ ฝั่งสีแดงกองทัพอยู่นี่นะฮะ กับอยู่นี่นะครับ โอ้โห ไหนเขาดูมุมมองฝั่งสีแดงซิเห็นอย่างนี้นะฮะ โอ้โห กระจายตัวทั้ง unit ทั้ง Pylon ตรงนี้ อ๋อ หอเซียวนาก้าเอา Zealot มายืนคุมนะ โอเค ส่วนนี้ก็เป็นมุมมองของฝั่งสีน้ำเงินนะ เขาจะเห็นอย่างนี้นะ ตรงนี้ครับมาเจอ Pylon ยิงทิ้งก่อนเลยนะครับระเบิดตุ้มแต่ว่า supply ไม่บล็อกนะฮะเพราะว่าฝั่งสีแดงมี supply เยอะอยู่นะ จังหวะนี้High Templar มาแล้วนะฮะ Psionic Storm ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผมและจังหวะนี้ Forge กำลังอัปเกรด damage ภาคพื้นดินบวก2อยู่นะ ตรงนี้ฝั่งสีแดงส่งกองทัพบกเข้าไปก่อนนะเป็น Stalker กับ Zealot นะแล้วเจอ Ghost ยิง MP ใส่โอ้โหเรียบร้อยฮะ มีไวกิ้งมาด้วยนะไวกิ้งนี้น่าจะเอาไว้สอยตัว Warp Prism นะ ไวกิ้งใน patch ปัจจุบันนะ patch ล่าสุดนี้ราคาถูกลงนะแต่ว่าผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้นะ โอ้โห แล้วถ้าจำไม่ผิด Ghost น่าจะกิน supply เยอะขึ้นด้วยละมั้งตรงนี้ยังไงครับ เขามี Ghost กี่คนเนี่ยฝั่งสีน้ำเงินมี Ghost อยู่3คนนะโอเค3คนก็ถือว่าพอดีอยู่นะ ในการปะทะกับกองทัพ ขนาดนี้นะ แต่ถ้าใหญ่กว่านี้เนี่ยอาจจะต้องใช้สัก 4-5 คนละมั้งนะ มีการ warp Zealot ลงมาเพิ่มเติมนะครับฝั่งสีแดงโอ้โหใช้กำลังคนเยอะมาก เข้ามาที่ base นี้ อันนี้ base 4เนาะนี่ base 3เนี่ย ทำได้แค่ป่วน economic ไปนิดหน่อยนะแล้วฝั่งสีน้ำเงินก็ส่งกองทัพเข้ามาไล่ออกไปนะฝั่งสีแดงอยู่ไหนครับอยู่นี่นี่เองนะ ฝั่งสีน้ำเงิน แกนดูนะฮะ เห็น Observer ด้วยนะครับ High Templar โอ้ยังไม่ได้ใช้ Psionic Storm เลยนะครับผมจังหวะนี้ยังไงฮะฝั่งสีแดงสู้ไม่ไหวนะครับถอยกลับก่อนนะ พูดถึงแล้วอัปเกรดตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินอัปเกรด damage บวก2นะบวก3กำลังมานะทั้ง damage ทั้งเกราะเลยนะแต่ตอนนี้ใส่กันอย่างอลังการเลยนะมี Archon เข้ามาแจมด้วยนะฮะโอ้โห ผมว่า Archon แตกนะเรียบร้อยครับพูดยังไม่ทันขาดคำไปแล้วนะจังหวะนี้ แล้วไงครับฝั่งสีน้ำเงินโอ้โหถอยทัพกลับบ้านแล้วมี Widow Mine มุดดินอยู่นะครับบึ้มไปแล้วเรียบร้อยนะตรงนี้ก็บึ้มตามไปนะ Widow Mine ก็บึ้มตามไปด้วยนะ ฝั่งสีแดงเห็นได้นะครับเพราะว่าเขามี Observer นะฮะเลือดเหลือ11นะครับผมเกือบพังนะ โอ้โห แล้วสุดท้ายตรงนี้ว่าไงฮะฝั่งสีน้ำเงินยกฐานบินหนีนะฮะไม่ไหวนะครับจังหวะนี้ ไหลเข้ามาณจุดนี้นะครับในขณะเดียวกันนะฝั่งสีแดงก็ส่ง Zealot เข้ามา harass นะ base นี้ด้วยนะ ก็โดนยิงตายหมดนะฮะเรียบร้อยครับผมแล้วกองทัพตรงนี้ไว้ครับหรือถอนสิ่งก่อสร้างนะยังไม่พังด้วยนะปล่อยไว้เดี๋ยวมันก็พังเองนะ ถ้าไม่มี SCV เข้ามาซ่อมนะ แล้วตรงนี้ฝั่งสีแดงโอ้โหกองทัพแค่นี้ สู้ไม่ไหวนะ แพ้จำนวนนะครับยังไงครับโอ้ยฝั่งสีน้ำเงินมี Liberator มากางคุมโซนด้วยนะตอนนี้รู้สึกเหมือนกับว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่จะ ได้เปรียบทางด้านเขาเรียกว่าการแก้ทางนะ เป็นกองทัพที่เอาไว้แก้ทางฝั่งสีแดงได้ดีมากเลยสีแดงเนี่ยน่าจะเล่น Psionic Storm แต่ว่าเขาก็ไม่มีจังหวะได้ใช้สักทีนะ เรียกได้ว่าสร้าง High Templar ลงมาเนี่ยก็ตายทิ้งเฉยๆนะเมื่อกี้หรือไม่ก็จับรวมร่างเป็น Archon นะ ถ้าตรงนี้ไว้ครับฝั่งสีแดง สั่ง sentry กลาง Guardian Shield เลยนะ ลด damage ระยะไกลนะฮะ ตรงนี้อุ้ย Orbital Command แตกนะ จังหวะนี้ยังไงครับ Stalker blink มาตรงนี้แล้วตรงนี้ Zealot อย่างเยอะสแกนดูเลยนะฝั่งสีน้ำเงินเห็นเต็มตานะฮะ จังหวะนี้ แล้วนี่อะไรอ่ะโอ้ warp gate โอเค แล้วตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงิน supply block นะฮะ supply block แล้วเขาไม่ได้สร้าง supply เพิ่มนะ อาจจะสร้าง command center เอ้ยไม่ใช่สร้างมันชื่ออะไรนะ orbital command แล้วก็เรียก supply ลงมาละมั้งนะ ตรงนี้ command center ก็กำลังมานะ ยังไงครับสองหลังเลยนะฝั่งสีแดงบุกเข้ามาอีกรอบนึงนะโอ้โหการที่ supply block นี่เป็นอะไรที่ถือว่าเสียหายค่อนข้างมากนะ เป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นนะครับอุ้ยได้กด cancel ไปนะฮะกำลังจะเสร็จแล้วเชียวนะครับผม โอ้โหอย่างงี้ผมว่าต้องสร้าง supply depot แล้วหรือไม่ก็ต้องรอให้กองทัพเสียหายไปนะถึงจะสร้าง unit เพิ่มได้นะ โอ้โห แล้วฝั่งสีน้ำเงินอันนี้ตายลงมาตรงนี้สักพักเดี๋ยวจะลงไปพื้นที่ต่ำนะ โอเคไม่ต่ำนะฮะจังหวะนี้ฝั่งสีแดงได้ถอยออกก่อนนะสู้จำนวนไม่ไหวนะครับจังหวะนี้มี Warp Prism เข้ามากลาง แล้วก็เรียก Zealot ลงมาเพิ่มเติมอีกฝูงหนึ่งนะอย่างเยอะเลยนะในขณะเดียวกันนะครับ Colossus ก็กำลังมานะมี research เพิ่มระยะยิงด้วยนะ โอ้โหแล้ว damage บวก3ของฝั่งสีแดงก็กำลังอัปเกรดอยู่นะฮะไม่ใช่ research สิพูดผิดอีกแล้ว แล้วนี้อะไรครับ เพิ่ม Max Energy ให้กับ Medivac นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะเมื่อกี้ แต่ว่าตอนนี้ Medivac นี่คือ Energy เริ่มหมดนะ หมดแล้วนะครับฮิลได้นิดหน่อยนะก็ต้องรอ recharge นะครับ จังหวะนี้ว่าไงครับฝั่งสีแดงเก็บ แก๊สม่วงอย่างชิลเลยนะ แล้วแก๊สเขียวว่ายังไงยังไม่หมดนะโอเค แล้วตรงนี้ฝั่งสีแดงเขาอีกรอบคราวนี้มี Colossus มาด้วยนะ แต่จะได้ไหมนะฮะ จังหวะนี้ Warp Prism พับเก็บแล้วก็บินหนีออกนอกระยะสแกนฮะในขณะเดียวกันนะครับมี Zealot เข้ามาที่ base นี้อีกแล้วนะ บึ้มไปแล้วนะครับผมโอ้โหไม่ใช่แค่ Zealot นะมี Dark Templar ด้วยนะครับ จังหวะนี้โอ้โห ใครยิงอ๋อ Liberator อ๋อ Liberator ทุย Liberator มองเห็นอยู่นะเพราะว่ามี missile turret นะครับเป็น detector นะมองเห็น unit ล่องหนได้นะ Dark Templar แล้วตรงนี้ไงครับ Pylon โอ้โห warp in Stalker ลงมาอย่างนานเลยนะจังหวะนี้ ฝั่งสีแดงกรีธาทับมาณจุดนี้แล้วนะ Colossus 4ตัวนะ Liberator กลางคุมโซนเลยนะเน้นยิง Colossus นะฮะ Stalker อุ้ยมีเศษซากไหลลงไปข้างล่างด้วยนะจะไหวไหมนะฮะฝั่งสีแดงแพ้จะทุยแพ้จำนวนอยู่ดีนะโอ้ย คลิปนี้ลิ้นพันกันบ่อยมากเลยขออภัยนะ โอ้โหสรุปคือกองทัพตัวเล็กตัวน้อยแตกหมดเลยนะ Zealot Stalker นะเหลือแต่ Colossus นะฮะ แล้วก็ Plasma Shield บวก3กำลังมานะ ตรงนี้อะไรเนี่ย เกราะของ Mech นะฮะเกราะของยานเกราะนะฮะ กำลังมานะครับส่วนตรงนี้ฝั่งสีแดงทำไมเขาขยายฐานแบบชิลมากเลยอะ ไม่กลัวว่าจะถูกทำลายเลยนะเนี่ย เรียกได้ว่าถ้าขยายฐานขนาดนี้นี่คือ supply ไม่บล็อกแน่นอนนะ <laughs> แล้วตรงนี้ยังไงฮะฝั่งสีแดงเข้ามาอีกรอบนะสีน้ำเงินถอยกลับไปตั้งหลักก่อนแป๊บหนึ่งนะจังหวะนี้ฝั่งสีน้ำเงินมีการยกฐานหนีตายนะครับหนีไม่ทันนะฐานนี้บึ้มไปแล้วเรียบร้อยนะ โอ้โห เรียกได้ว่าตอนนี้นี่ฝั่งสีน้ำเงินนี่คือ economic ตามหลังฝั่งสีแดงอย่างมากเลยนะ แต่อาจจะชนะทางด้วยตัว มันชื่ออะไรนะ Marauder นะ แต่ Marauder เนี่ยจะแพ้ทางตัว Zealot นะ จังหวะนี้มี Liberator ยังไงครับฝั่งสีแดงต้องถอยออกก่อนไหมโดนยิงไหมเนี่ย เข้ามายังไงก็ต้องยอมโดนนะเข้ามาแล้วก็ snipe เข้าไปที่ Liberator นะฮะแตก2นะครับผม โอ้โหจังหวะนี้มี Warp Prism มากลางเรียกกำลังเสริมนะเรียกเป็น Zealot ลงมาอีกฝูงหนึ่งนะจังหวะนี้ฝั่งสีน้ำเงินปั๊ม unit มาเรื่อยๆนะว่ายังไงครับ Ghost ยิง EMP ได้อยู่นะEnergy พออยู่นะ สร้างออกมาแล้วก็ยิง EMP ได้ลูกหนึ่งแต่ว่ายังไงนะครับ ตอนนี้ฝั่งสีแดงถอยกลับก่อนนะ มาตั้งหลักจุดนี้นะ ฝั่งสีน้ำเงินตามมาติดๆนะครับผม ไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดรอดหายไป Colossus แตกหมดสรุปนะฮะ แตกยกฝูงนะครับ กองทัพฝั่งสีแดงเมื่อกี้นะ สีน้ำเงินเลยถือโอกาสนี้บุกคืนเลยนะครับ แล้วยังไงครับ มีการ เดี๋ยวคุณเอา probe มาทำอะไรครับเนี่ย โอ้โห แต่ว่าที่แน่ๆนะฮะ Marauder ตายไปหลายคนเลยนะครับผม อย่างที่บอกไปนะ มันแพ้ทางตัว Zealot นะ โอ้โห ตรงนี้ยังไงครับ Zealot วิ่งมา ฝั่งสีน้ำเงินจะวางฐานตรงนี้วางไม่ได้นะฮะ Zealot ต้องออกนอกระยะยิงก่อนนะ ในขณะเดียวกันนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินจะมาขยายฐานตรงนี้นะฮะ ไม่ได้นะครับ เจอ Dark Templar เข้ามาสกัดไว้ก่อนนะฮะ เรียกได้ว่าถ้าลงจอดนี่ก็โดนฟันโดนแทงแน่ๆนะฮะ แต่ที่แน่ๆนะครับ ตัวเก็บได้ไม่น่ารอดนะ อุ้ยรอดอยู่ตัวหนึ่งรอดไหม อ๋อ รอดอยู่ตัวหนึ่งนะแล้วก็ blink มาตรงนี้นะ จริงๆมันไม่ใช่ blink นะ ฟังก์ชันมันก็คือ blink นั่นแหละ แต่ว่าชื่อ skill มันชื่ออะไรนะ Shadow Strike หรือเปล่า Shadow Stride ไม่ใช่ Strike นะฮะ คนละความหมายนะแล้วตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็บุกอีกรอบนึงนะ โอ้โห กองทัพ Marauder อย่างเยอะเลยนะ มี Marine กี่คนวะเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ละมั้งนะ ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินโจมตีฐานตรงนี้อยู่นะ ส่วนฝั่งสีแดงส่งกองทัพ Zealot กับ Dark Templar เข้ามานะครับ เรียกได้ว่าแลกฐานกันเลยนะฮะแต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินมี Liberator ไว้ อะไรนะ ไว้ป้องกันฐานอยู่นะฮะ ไม่สนนะครับ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินก็ไม่กลับไปกันฐานนะ ทัพนี้บุกต่อเลยนะ เรามีอะไรกันฐานไปในฝั่งสีแดงไม่มีนะ เอ้ย ตรงนี้มี High Templar อยู่คนหนึ่งแต่ว่ายังไม่พร้อมที่จะเสกฟ้าผ่า โอเค พร้อมแล้ว นะฮะ <laughs> จังหวะนี้ค่อยๆไหลเข้ามานะ High Templar นี่เป็น unit ที่เคลื่อนที่ช้านะฮะ <laughs> แล้วก็ ลงไปเน้นๆนะครับผม จังหวะนี้ในขณะเดียวกันมี Dark Templar เข้ามาไล่ฟันด้วยนะ แล้วฝั่งสีน้ำเงินเขาจะสแกนได้ไหมฮะ Energy พอไหมอุ้ย Energy พออยู่นะ สแกนดูเรียบร้อยครับผม Dark Templar แตกเหลืออยู่ 2 คน จับรวมร่างเป็น Archon ฮะ จังหวะนี้มีกองทัพ Zealot ลงมาอีกนะ ฝั่งสีน้ำเงิน ยังไงครับ รับทหารขึ้นยานแล้วก็มา drop ตรงนี้นะ ฝั่งสีแดง โอ้โห ต้องกันบ้านด้วย Zealot แล้วกองทัพฝั่งสีแดงอย่าบอกนะว่าแตกหมดแล้วอะ เออทำไมเขาไม่ใช้ recall กลับมากันบ้าน อ๋อ น่าจะตั้งใจแลกฐานกันละมั้งนะ base plate นะเมื่อกี้ แล้วตรงนี้ เอ้า Pylon แตก โอ้โห เรียบร้อย เลยครับ กองทัพฝั่งสีแดงอยู่นี่นะครับ ไม่ไปป้องกันฐานด้วยนะ บุกเลยนะ โอ้โห จังหวะนี้ฝั่งสีน้ำเงิน ก็ไม่กลับไปกันฐานด้วยนะ รู้ตัวไหมครับว่าตัวเองกำลังจะโดนบุก โอเค รู้ตัวแล้ว จังหวะนี้ สแกนดูเลยนะ ใคร ไม่ใช่ใครสิ เขาสแกนดูตรงไหนในฝั่งสีน้ำเงิน ไม่เห็น อ๋อ ตรงนี้นะ สแกนดูนะครับว่ามีกองทัพอยู่ไหม ไม่มีนะครับผม รับทหารขึ้นยานแล้วก็ไป drop เลยนะ เรียกได้ว่าฐานใครแตกก่อนคนนั้นแพ้นะ ก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วนะ mechanic ของเกมนะ แล้วตรงนี้ High Templar เลือดเหลือหนึ่งโอ้โห สกิดนิดเดียวคือไปเลยนะเนี่ย ตรงนี้ยังไงครับ ฐานแตกแล้วตรงนี้มา landing อีกนะ เอ๊ะมุมมองฝั่งสีน้ำเงินว่าไงฝั่งสีน้ำเงินมองไม่เห็น Dark Templar นะ ตรงนี้ยังไงครับกองทัพ Zealot ลงมากันบ้านอีกแล้วตรงนี้ Stalker ไหลเข้ามาโอ้โหเรียบร้อยครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะ ฝั่งสีน้ำเงินได้บอก GG นะยังไงก็กันไม่อยู่นะ โอ้โหแล้วตอนนี้ฝั่งสีแดงกำลังจะลงมากันบ้านด้วยนะเว้ยอันนี้โมเดล Archon แบบที่ไม่มีเอฟเฟกต์หมอกควันนี่หว่า โคตรเท่เลยสวยดีนะ สุดท้ายแล้วนะฝั่งสีน้ำเงินก็ได้ GG ไปนะครับผมอย่างที่เห็นกันไปนะชัยชนะได้ตกเป็นของคุณอะแบดไทม์ฝั่งสีแดงนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะและนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ